โอ้โหขึ้นแล้วขึ้นแล้ว ขึ้นแล้วระวังขึ้นไซส์ขนาดนี้ กินหมาตัวใหญ่ๆได้เลย สบายๆเลยเนี่ยตัวดิ เริ่มจะพันแขนแล้วเริ่มแขนแล้ว โอ้ยเข้าแล้วเข้าแล้วใหญ่จริงๆยอมรับเลยไม่คิดว่าจะใหญ่ขนาดนี้นะ โอ้โหเนี่ยตอนนี้ยากแล้ว สามเมตรผ่านไป พวกฟัน ที่มันถูกซ่อนอยู่ใต้เหงือก
ก็งูเยอะมากครับ แล้วก็ กินหมาไปหลายตัว
อืม
อืม ล่าสุดก็ กินหมาไปแล้วก็หนีหนีไปได้
อือหือ
แต่ทีเนี้ยหมาจรจัดมันเยอะแถวบ้าน
อืม
ก็ หลายครั้งที่เราจับมันไม่ได้นะ
อืมอืมอืม
มันปัญหาเรื้อรัง
ก็คือ หมาจรในพื้นที่มันค่อนข้างเยอะ
หมาจรในพื้นที่เยอะครับ
อ่าแล้ว
แล้วก็ลามมายันหมาแมวชาวบ้าน
อืม
ดูหัวดิคือมือนึงเอาไม่ไหวทั้งสองมืออ่ะเนี่ย คือเวลาขึ้นน่ะเวลารัดเนี่ยเขาจะไล่ไล่จากทางที่เราจับคอเขานี่คือเป็นมือของเรา เนี่ยฮะจะค่อยๆขึ้นคือเขาจะไล่บางทีเขาไล่จากแขนเราก็ขึ้นตัว คือมันเราให้เขาล็อกไม่ได้เนี่ยเห็นไหมฮะ บางทีอ่ะการที่เราพยายามดิ้นพอดิ้นปุ๊บเนี่ยเขาจะเขาจะเริ่มรัดแน่นขึ้น ในกรณีนี้ผมอาจจะต้อง ทำแบบนี้นิดหน่อย คือผมไม่จะไม่ให้เขารัดรัดมือนะ ตลอดเลย เขาจะค่อยๆขึ้น แล้วเมื่อไหร่ที่ยิ่งดิ้นเนี่ยเป็นการกระตุ้นเห็นไหมพอดิ้นขึ้นเลยเห็นไหม ปุ๊บขึ้นเลยฮะ ทางรอดเนี่ยเอาตรงถ้าไซส์ขนาดนี้เอาตรงว่าครับว่า อันดับแรกคือ ในจังหวะที่เขาเริ่มรัด ถ้าเขาเริ่มมาปุ๊บเนี่ยต้องรีบปัดออกให้เร็วที่สุดเลยถ้าเกิดว่าปล่อยเขารัดได้เต็มที่เนี่ยหลุดยากบอกตรงหลุดยากมาก นะเพราะว่าเขาใหญ่เกินไปนะครับ นะลองลองมาจับดูได้ว่ามันแน่นขนาดไหน ลองมาจับได้เลย เนี่ยลองดึงพี่ลองดึงเออลองดึงสิ เห็นไหม โอ้เห็นไหม มันแน่นมาก วิธีการจะแก้ไขเนี่ยเอาตรงว่าถ้าคนเดียวตรงๆนะว่าถ้าใช้ขนาดนี้รอดยากถ้าปล่อยเขารัดขนาดนี้ตอนนี้บอกนะจังหวะแรกถ้าเกิดว่าถูกกัดรีบเอาออกให้เร็วแต่ว่าถ้าเกิดเราไปเจอคนหรือว่าสัตว์เลี้ยงถูกรัดแบบนี้นะอันดับแรกต้องควบคุมหัวให้ได้ก่อนควบคุมให้ได้จับกดลงพื้นอย่าให้อ้าปากนะครับ เนี่ยตรงนี้ยากแล้วต่อไปให้ไปหาส่วนหางให้เจอ นะครับ จับหาง ค่อยดึง เนี่ยดึง แป๊บนึงนะ อึ๊บอ่า ตัวนี้นี่คือเหมือนหมดแรงแล้วเมื่อกี้ปั้มกันเลยไม่ได้รัดแรงเท่าไหร่แต่ถ้าเกิดรัดแรงนี่เอาตรงว่าเอาตัวออกยากมาก นะครับ เห็นไหมครับ อ่าโอเคนะครับค่อยๆค่อยๆยก เราต้องยกยกตามตัวนะเพราะว่าน้ำหนักเขาจะเยอะ
ยกตามตัว เก็บม้วนเลยพี่ม้วนเลย ม้วนเลยม้วนเลยไปเดินม้วนเลย เดิน ไม่เอาตัวงูไปม้วนด้วยล่ะ
ขึ้น
ม้วนยังไง
ม้วนอันนี้อ่าเดินก้าวก้าวข้ามไปอ่านั่นแหละ
เดินม้วนมาทางนี้ เดินม้วนมาทางนี้เออ
อ่าโอเคนั่นแหละ บิดบิดอีกทางนึงอีกทางนึงอีกทางนึงบิดอีกทางนึง บิดอีกทีอ่าโอเค อ่าลองดูครับ ดูความยาว โอ้
สี่เมตรห้าเมตร
ห้าเมตรเลย
อ่าน่าจะได้
ห้าเมตรกว่า เดี๋ยวนะเดี๋ยวพี่ปิดกันอ่ะ ตัวนี้จะเป็นวิธีการที่ทำให้เขาแบบว่าตื่นน้อยลง นะ เปียกอะไรมาไม่รู้ด้วยเนี่ย ได้ไหมพอไหม
พออยู่พี่
พออยู่นะ อ่ะโอเค แล้วก็บางทีก็คือว่าบางทีก็คือว่าเราเราไม่สามารถที่จะใส่พวกกระสอบพวกนี้ได้แบบนี้ก็จะแบบช่วยลดการมองเห็นทำให้ความก้าวร้าวเขาน้อยลง นู่นฮะดูนู่นนะนู่น นู่น นู่นเห็นไหมนั่นก็จะเป็นอาหารของงูเหลือม นะ กินกี่ตัวก็ไม่รู้ คือปัญหาตอนนี้เนี่ยในเรื่องของงูพวกนี้ก็คือว่า ถ้าตัวเล็กๆมันไม่เท่าไหร่เขาว่ากินปลากินหนูแต่พอโตขึ้นมาอาหารจะเป็นพวกแมว แล้วก็สุนัขคือตัวขนาดนี้ไม่แปลกใจว่าทำไมสุนัขหายคือกินแบบว่าสุนัขใหญ่ๆได้เลยจริงๆ ที่งูพวกนี้เขาแพร่กระจายได้ก็เพราะว่าที่มันมีปริมาณมากนะเพราะว่า เราสร้างแหล่งอาหารให้เขาเริ่มจากหนู สุนัขแมวจรจัดเป็นอาหารของเขาทั้งนั้นเลยคราวนี้เนี่ยปัญหาคือบางครั้งเนี่ยไม่ได้กินแค่สุนัขแมวจรจัด ก็มากินสุนัขที่คนเลี้ยงแมวที่คนเลี้ยงก็เกิดเกิดเป็นปัญหาขึ้นนะครับ ชั่วคราวไปก่อน โอเคแค่นี้พอ ชั่วคราวอ่ะเดี๋ยวเอาขึ้นรถไปเลยครับไปพี่พี่พี่เอาขึ้นเลยพี่จับจับหัวเลยพี่ ไป
ไม่กัดใช่ไหม
ครับก็คืออ่าโอเคอ่ะทุกคนช่วยกันยกหน่อยครับไป
ตัวมันติดอย่าเพิ่งดึงนะ จับหัวไว้ก่อน เอา
เอาแล้วของอ่ะ
โอเค
ถึงตรงนี้ตรงเส้นขาว ไปจับไว้นะ ไอ้หนุ่มถ่ายวิดีโอให้น้าหน่อยนะ ดึงดึง ดึงดึงหน่อยดึงหน่อย
ช่วยกดตัวหน่อยฮะช่วยกดตัวหน่อยช่วยกดตัวหน่อย
ระวังรถ เอาว่าใส่รถไป
วางนะจับไปเฉยไม่ต้องไม่ต้องไปดึงมัน จับจับไปเฉยเลยให้มันให้มันอยู่กันนิ่งๆพอครับ
ปล่อยนะประคองลงพื้นนะประคองลงพื้น สุดพอดี โอเค โอเค โอเคครับ
สามเมตรผ่านไป สี่เมตรผ่านไป ช้าๆครับช้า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 ครับ เดี๋ยวนะ ตรงนี้ห้าเมตร นี่ห้าเมตร อ่ะโอเคต่อเลยเมื่อกี้ห้าเมตรแล้ว อ๋อ โอ้นี่นี่นี่ ห้าเมตรห้าสิบสอง โอ้ไม่ธรรมดาครับ โอเคพอ ห้าเมตรห้าสิบสองยังใหญ่ใหญ่ไม่ใหญ่ไม่ยาว
ใหญ่พี่ ใหญ่ใหญ่
คือตัวนี้ต้องยอมรับนะว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่แบบใหญ่มากๆนะฮะก็คือ ปัญหาเนี่ยคือในตอนแรกเอาตรงเลยนะว่างูพวกนี้ตอนเล็กๆเนี่ยเขาจะกินพวกหนู
ครับ
กินพวกหนูกินพวกอะไรแล้วพอวันหนึ่งเนี่ยพอโตขึ้นมาเริ่มอาหารต้องใหญ่ขึ้นเพราะว่าตัวเขาใหญ่ขึ้นก็อาจจะเป็นพวกสุนัขแมวเป็ดไก่
ครับ
นะอย่างไซส์นี้ก็เอาตรงว่าสุนัขตัวใหญ่นี่กินง่ายๆ นะครับวิธีการแก้ปัญหาตรงนี้ก็คือว่าถ้าบ้านเราเนี่ยมันอยู่ใกล้พื้นที่ที่เป็นแหล่งน้ำชายคลองแล้วก็มีรายงานว่าพบงูอยู่บ่อยๆนะ เวลาช่วงค่ำคืนเป็นช่วงเวลาออกหากินของงูพวกนี้
ครับ
เราต้องเก็บให้มิดชิด
ครับ
นะครับถ้าเราปล่อยแบบเหมือนว่าไม่ได้ควบคุมเนี่ย
ครับ
มันก็มีโอกาสที่จะถูกล่าโดยเฉพาะแมว นะฮะคือแต่ว่าไซส์นี้เนี่ยผมมองว่าดูดูฮะเนี่ยผมมองว่ากินแมวไม่น่าจะอิ่มละ
ใช่
นะอันนี้ต้องกินไปแล้วใช่ไหมไป
ครับ
นะฮะนะตัวใหญ่มาก นะครับไซส์นี้ก็น่าจะกินสุนัขเป็นอาหารได้ คือบางทีเนี่ยหลังจาก เขาโตขึ้นเนี่ยบางครั้งเนี่ยที่เขาอยู่ได้เพราะว่าพวกสุนัขแมวจรจัดฮะ แต่ว่าบางครั้งมันก็เข้าไปกินสุนัขแมวในที่เลี้ยงด้วย โอเคก็ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งนะฮะที่ถือว่าใหญ่มากๆเลยนะครับ
แล้วส่วนฟันเนี่ยตอนตอนนี้เขาไม่มีแล้วเขาจะ
อ๋อมีครับมีแต่ว่าตอนนี้มันมองไม่ค่อยชัดนะฮะลองดูนี่
เอาไว้ตอนไหน
นี่ ก็คือจริงๆแล้วเนี่ยเรามองแบบนี้มันมองไม่เห็นฟันใช่ไหมฮะ
ครับ
เพราะว่ามันมีเหงือกที่หุ้มฟันอยู่เนื่องจากว่าฟันของงูเนี่ยคมมาก
ครับ
ถ้าสมมุติว่าไม่มีอะไรห่อหุ้มเนี่ยบางครั้งถ้าเกิดว่าเขาหุบปากเนี่ยอาจจะกัดปากตัวเองเป็นแผลได้
ครับ
ดังนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นกลไกทางสรีระที่ถูกออกแบบมาให้ปกป้องช่องปากเขาเอง
ครับ
แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยฟันคือสิ่งที่เอาตรงๆเลยนะฮะว่ามันเป็นอาวุธสำคัญของงูเลย นะครับอ่ะกรณีพวกงูเหลือมงูหลามเนี่ยเป็นงูที่จำเป็นต้องกัดเหยื่อให้อยู่นะฮะฟันต้องยาวแล้วก็คมอ่ะเดี๋ยวลองดูกันนะครับเชิญฮะ อ่า นะเห็นไหมครับเนี่ยจะเห็นนะครับว่า ว่ามันจะมี พวกฟัน ที่มันถูกซ่อนอยู่ใต้เหงือก คือฟันพวกนี้แหลมคมมากครับ ถ้าสมมุติว่ากัดเราเข้าไปแล้วเราไปดิ้นหรือสะบัดเนี่ย เคยมีกรณีที่เขาสะบัดจนเนื้อหลุดหายเป็นก้อนเลย นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องระวังแล้วก็ถ้าสังเกตเห็นไหมฮะฟันมันจะเป็นเหมือนลักษณะที่ว่ามันชี้เข้าปากเวลาจับเหยื่อเนี่ยมันป้องกันการดิ้นหลุดไงฮะ ดังนั้นเนี่ยถ้าถูกงูกัดเนี่ยไม่ควรกระชาก
ครับ
ถ้ามีแอลกอฮอล์นะฮะพวกเครื่องดื่มที่มีผสมของแอลกอฮอล์นะก็เอาเท
ครับ ครับ
ไอระเหยแอลกอฮอล์จะทำให้งูระคายเคืองแล้วก็อ้าปาก
ครับ
หรือถ้าไม่มีอาจจะต้องใช้ไม้ง้างนะมันยากมากเลย เดี๋ยวถ้าไงอาจจะต้องฝากให้ทางอบต.ดำเนินการนะครับประสานกรมอุทยานอีกทีนึงนะครับผม
ได้ ครับ
อ่ะโอเคไปตัวเข้าไป ตรงนี้ใช่ไหมหรือตรงไหนออกข้างในใช่ไหมไป
กง ตรงในตรงใน
ไปครับช่วยยกหน่อย
ตรงในตรง
ช่วยยกหน่อยครับประคองประคอง ประคองประคองอย่าอย่าให้ห้อยประคอง
ไป
ไป
ไหวปะ
หาย โอเคได้ ตัวเข้าไปเลย
แล้วนี้ไม่ต้องคุมหน้าหน่อยนะ
ผมก็ดีกว่าเราผมนั่งหน่อยดีกว่า เอาไอ้นั่นมา
ถุงเท้าไม่เหนียว
โอ้เริ่มมีแรงแล้วเริ่มสู้แล้วเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ให้ดีๆอ่ะ เดี๋ยวนะโอ้ยขาดแล้วกันเดี๋ยวนะจับนะ เดี๋ยวมันใหญ่ ปุ๊บ ใครตอนนี้มันรัดรัดขาเออ ระวังนะ อันนี้ผมยังต้องพันไว้เลยเพราะไม่งั้นมันดันกรง โอเคไม่แน่นมากเนาะอ่ะเอาตัวเข้าไปเลย ตัวเข้าไปเลย
มันนี้โอเค
แต่ว่าบางทีมันต้องเปิดให้มันกินน้ำด้วย
ตรงนี้ไม่ได้กินน้ำอยู่น่าจะหลายวันแล้ว หลายวัน